ขอเสียงกรี๊ดดังๆทีแล้ว โอเคครับผมมาพร้อมแล้วเชิญบนพรมม่วงของเราเลยครับ
ใคร อ๋อ ได้ยินแต่ชมพู่แต่ไม่รู้ว่าค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มันไม่ชมน้องเกล
โอ้โห วันนี้มาหนึ่งชุด
ได้ยินแต่ชมพู่ชมพู่
นะคะสำหรับเรื่องกราฟิกนะคะยังไงก็ฝากพวกเราแล้วก็ฝากติดตามผลงานอื่นๆเรื่อยๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณครับ อ่าช่วยบนพรมม่วงของเราเลยครับ สวัสดีครับ พี่ตู่ที่บนเวทีด้วย
แม็กซี่แล้วก็ชิลลี่นะครับกับเพลงซ้ายบนเลย ครับผม เอ่อก็เชียร์ให้เต็มที่ครับเชียร์ศิลปินที่ตัวเองรักให้เต็มที่ในวันนี้มีหลายๆคนนะครับมาในวันนี้เชื่อว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นกันยังไงฝากน้องๆทุกคนเป็นกำลังใจให้กับศิลปินดังๆทุกท่านด้วยนะครับ
นี่ โอ้โหขอบคุณพี่ตู่ครับแล้วเดี๋ยวรอโชว์รอชมโชว์พี่ตู่บนเวทีด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับ ได้เลยครับ มาด้วย อะไรนะ คุยกับคุณหญิงกับพี่ธัญญาก่อน ครับผม